ในวันที่เริ่มต้นไม่เคยมีความคิดว่าจะเติบโตด้วยระยะเวลาอันสั้นขนาดนี้ มาถึงวันนี้ค่ะ 2 ปีแล้ว พี่ได้รถในฝันคันนี้มา จะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเกิดพี่ไม่ได้อยู่ใน The iCon Group
สำหรับผมนะครับภายในระยะเวลาแค่ 2 ปีครับทำให้ชีวิตผมนะฮะแนวคิดวิธีการแล้วก็การลงมือทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยทำให้ตัวผมเองเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จนะครับ แล้วขอเป็นต้นแบบครับเป็นฟันเฟืองตัวเล็กครับที่จะนำพาผู้คนนะครับที่เดินตามผมเนี่ยนะครับไปสำเร็จไปด้วยกันนะครับ
เห็นมาตั้งแต่เริ่มต้นสร้างความสำเร็จนะครับตลอด 2 ปีเต็มจนวันนี้สามารถประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีหลักฐานของความสำเร็จนะครับนั่นก็คือรถยนต์คันนี้นะครับรถที่บอกว่าเราคือใครมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็อดทนสู้สร้างชีวิตมาขนาดไหนนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่พี่อ๊อฟแล้วก็พี่จอยนะครับเสียสละประสบความสำเร็จนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับใครอีกหลายๆคนนะครับที่เดินตามมาสู่เส้นทางนี้ก็ขออวยพรให้พี่อ๊อฟแล้วก็พี่จอยนะครับประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปครับยินดีด้วยครับ